สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมเนี่ย เป็นเรื่องของการต่างประเทศเลยนะครับก็พูดคุยกันมานานว่าการต่างประเทศเนี่ย ไม่ค่อยดีแต่ผมเรียนมาตลอดว่าสถานการณ์จะคุกรุ่นมากขึ้น การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาถึงแม้จะแล้วเสร็จ แต่ที่แน่สถานการณ์ไม่ปกตินะฮะและก็ไม่ปกติจริงๆนะครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศ บอกว่าจะมีมาตรการตอบโต้รัสเซียด้วยการจะแฉข้อมูลหรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งในการตอบโต้รัสเซีย ปรากฏว่าเช้านี้ นะฮะเป็นเวลาเช้ามืดของไทยนะครับ ก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการของรัฐบาลบารักโอบามาซึ่งจะสิ้นสุดการดำเนินการวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาประกาศขับไล่ทูตรัสเซียและเจ้าที่ทั้งหมด สามสิบห้า คนออกจากประเทศ และก็ขับไล่ครอบครัวทั้งหมดออกไปด้วยนะครับขณะเดียวกันให้ดำเนินการภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงและปิดสำนักงานของรัสเซียภายในสหรัฐอเมริกาและปิดธุรกิจเก้า เก้าแห่ง ของรัสเซียทั้งหมดด้วย นะครับนี่คือมาตรการตอบโต้ที่เกิดขึ้นนะครับในเชิงปรากฏการณ์ นะครับขณะเดียวกันนะสิ่งที่ตามมาก็คือที่ ซีเรียนะรัสเซียประกาศบอกว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่าง ซีเรีย ระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มกบฏสามารถตกลงได้สถานการณ์ปกติเรียบร้อยหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับมีการกล่าวหาสหรัฐอเมริกาว่าอยู่เบื้องหลังให้การสนับสนุนอาวุธนะฮะอาวุธกับกลุ่ม กบฏ นะฮะนั่นคือ ปรากฏการณ์ที่สองปรากฏการณ์ที่สาม โรงงาน เหล็กในจีนสองแห่ง เป็นโรงงานขนาดใหญ่ในจีนประกาศปิดตัว ซึ่ง ผู้ประกอบการในไทยบอกว่าการประกาศปิดตัวของจีนในครั้งนี้จะส่งผลกระทบกับไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะว่าไทยนำเข้าเหล็กจากจีนนะครับแล้วก็จะส่งผลกระทบโดยเฉพาะการก่อสร้างเครื่องมือก่อสร้างอุปกรณ์การก่อสร้างจะแพงขึ้น นะครับขณะเดียวกันเรื่องของทอง นะฮะเอาปรากฏการณ์เดี๋ยวผมจะมาเชื่อมให้ท่านผู้ชมเห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องเดียวกัน ทองพุ่งขึ้นหนึ่งร้อยบาทนะครับทองในประเทศไทยทองซื้อขายทองแท่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทขายที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับในการซื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ขาย หนึ่งหมื่นเจ็ด พัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับทองรูปพรรณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้า สิบสามจุดสองศูนย์ บาทขายที่ สองหมื่น กับ สองร้อย บาทนะครับ ขณะเดียวกันที่ฟิลิปปินส์ ก็มีการระเบิดในหลายจุด นะครับในประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยห้าสิบคน นี่คือเชิงปรากฏการณ์ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงอยากจะรู้ละสิว่าในเชิงกลยุทธ์มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกัน นะฮะ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมในเรื่องแรกๆเลย นะครับ การต่อสู้ของมหาอำนาจสองฝ่าย ไม่จะใช้ ซีเรียเป็นสมรภูมิในการต่อสู้ตอนนี้รัสเซียเขาเอาอยู่ พอเอาอยู่จึงมีข้อตกลงในการที่จะหยุดยิงกันระหว่างทั้งสองฝ่าย นะครับการที่เขาโจมตีสหรัฐว่าให้การสนับสนุนกลุ่มกบฏนั้นเป็นกลยุทธ์การปิดทางเพื่อไม่ให้สหรัฐเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของซีเรียได้เป็นกลยุทธ์ทางการทหาร นะครับเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองนะฮะปิดทางแล้วก็เจรจาแล้วก็ตกลง เขาเก่งนะฮะกลยุทธ์นี้ดีมาก นะครับในขณะเดียวกัน ในเรื่องของการขับไล่ทูตรัสเซียเนี่ย เฮือกสุดท้ายแล้ว ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเนี่ยถือว่าเป็นเฮือกสุดท้ายแล้ว ของกลุ่มของบารักโอบามา นะครับที่ทำการตอบโต้รัสเซียกล่าวหาว่า <coughs> รัสเซียแทรกแซงกิจการภายในของสหรัฐอเมริกาจนส่งผลทำให้ ฮิลลารีคลินตันพ่ายแพ้ ไปแฮกข้อมูลไปแทรกแซงข้อมูลนะฮะ ใช้คอมพิวเตอร์ไปแทรกแซงจงส่งผลทำให้อีเมลของฮิลลารีคลินตันหลุดออกมานะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้ต้องพ่ายแพ้การเลือกตั้ง <coughs> นะครับนั่นหมายความว่าการต่อสู้ในเฮือกสุดท้ายที่มีกุนซือใหญ่ซึ่งอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดนะครับไม่ค่อยออกตัวหรอกเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเก่า นะครับแล้วก็มีเฮนรี่คิสซิงเจอร์ที่ออกหน้ามีบารักโอบามาฮิลลารีคลินตันออกหน้าเนี่ย นะครับ กำลังลำบากแล้วเกมเขากำลังลำบากแล้วเพราะว่าเขาเล่นด้าน dark กับด้านมืด นะเหมือนดาร์กไวไอ้ดาร์คไวเดอร์นะดาร์คไวเดอร์เล่นด้านมืดมาโดยตลอดพอเล่นด้านมืดด้านมืดกำลังถูกตีกลับกำลังถูกตีกลับในเชิงกลยุทธ์เหมือนนะฮะเหมือนประเทศไทยไหม <laughs> ด้านมืดถูกตีกลับแต่ในมหาอำนาจช้ากว่านะฮะสหรัฐช้ากว่าเพราะตัวเขาใหญ่ช้างตัวใหญ่มันช้าด้านมืดกำลังถูกตีกลับ นะครับในขณะที่ไทยด้านมืดถูกตีกลับเกือบเกลี้ยงแหละนะฮะเกือบเกลี้ยงแหละแต่ยังไม่หมดต้องใช้เวลานะครับด้านมืดกำลังถูก ถูกเล่นงานโดยวงเวียนของกรรมนะใน มหาอำนาจก็กำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน <coughs> นะครับ สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าการต่อสู้ในเฮือกสุดท้ายก่อนจะหมดอำนาจเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่สถานทูต รัสเซียในอังกฤษนะฮะก็ส่งภาพเป็ดเป็ดง่อยเป็ดง่อย บอกว่าสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่มบารักโอบามาเปรียบเสมือนเป็ดง่อย ที่กำลังหมดอำนาจและกำลังดิ้นในเฮือกสุดท้ายอืมเขาน่าสนใจและเขายืนยันว่าเขาจะดำเนินการตอบโต้แบบแสบเผ็ด ให้จนได้ แต่แปลกอันหนึ่ง ที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมไว้หลายครั้งว่าทองจะขึ้นจะลงท่านผู้ชมให้ดูเมื่อไหร่สถานการณ์เงียบและกำลังจะดาวลง <coughs> นะครับเราจะเห็นว่าราคาทองจะดาวลงถ้าเมื่อไหร่สงครามจะมาทองจะขึ้นท่านผู้ชมเห็นไหมฮะทองค่อยๆดีดขึ้นดีดขึ้นขึ้น วันนี้พุ่งมาร้อยบาท เออ แป๊บเดียวร้อยบาททองขึ้นเลย และเกิดการวางระเบิดในฟิลิปปินส์ นะ <coughs> เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดการขับไล่ทูต ในสหรัฐอเมริกาทูตรัสเซียในสหรัฐอเมริกานะครับเห็นไหมฮะ การก่อตัวของสงครามมันกำลังเกิด การก่อตัวกำลังเกิดแต่สำเร็จไหม ผมว่าไม่ง่ายอ่ะ ไม่ง่าย ยกเว้นแต่ ผู้นำประเทศใดประเทศหนึ่ง ถูกลอบสังหารอันนั้น เกิดแน่ เกิดแน่ ต้องเรียนนะเกิดแน่และจับตามองให้ดีเลยท่านผู้ชมจับตามองให้ดีเลยนะครับ การระเบิด ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยบางคนถามเอ๊ะฟิลิปปินส์ไม่เกี่ยวอะไรด้วยฟิลิปปินส์มายืนข้างจีนหรือข้างรัสเซีย และแสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อสหรัฐอเมริกาชัดเจน ที่ผ่านมาผู้นำของฟิลิปปินส์เนี่ย นะครับ ถูกลอบสังหาร มีทีมงานได้รับบาดเจ็บทีมอารักขาได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน และผมเรียนท่านผู้ชมเสมอนะบอกว่าจับตามองเรื่องเหล่านี้ให้ดีมันเกี่ยวข้องและผูกพันกันเป็นแพรเลย นะครับนั่นหมายความว่าไงทองจะเป็นยังไง สถานการณ์ทองจะดีดสูงขึ้น ในช่วงปีเก่าเข้าปีใหม่จะสูงขึ้นจะสูงนานไหม อยู่ที่สถานการณ์ก็ผมคิดว่าคงอยู่ไม่เกินสิบห้า สิบห้ามกราคมทองน่าจะดาวลงแล้ว นะครับ เพราะว่ามันจะมีการใช้ทองในช่วงสงคราม นะครับแล้วก็ในช่วงปีใหม่ด้วย ในยามสงครามทองมีค่ามากยึดหลักของมันน่ะ สงครามจะเกิดทองมันดาว สงครามเกิดทองขึ้นหลักการมีแค่นี้ฮะในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองวิธีการดูทองสังเกตทองนะฮะ ใช้หลักสถิติดูจะขึ้นจะลงแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่สถานการณ์การใช้ การต่อสู้การต่อสู้ทางอะไรทางเศรษฐกิจทางตัวเลขการต่อสู้ทางอะไรอีกการต่อสู้ทางไซเบอร์และสิ่งที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าการต่อสู้ที่เกิดขึ้นคือวินาศกรรมแง่เห็นไหมฮะมันเกิดมาไล่ไล่ไล่สามหลักเนี่ยไม่หนีไปไหนหรอก ไม่หนีไปไหนหรอกมันก็จะวนอยู่ที่เดิมเห็นไหมฮะไอ้ที่เล่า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 เนี่ยเป็นเพียงปรากฏการณ์เท่านั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์เท่านั้นนั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าสถานการณ์ขณะนี้นะครับในไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปนะครับไม่ว่าตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นเอเชีย เรียกว่าสถานการณ์ไม่ปกติ ในประเทศไทยก็เช่นกันนะครับสถานการณ์ไม่ปกตินะครับทางเจ้าที่ของรัฐได้มีการส่งกำลังทหารบกทหารอากาศนะฮะเข้าไปทำการอารักขาในจุดสำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานครทั้งหมด โดยเฉพาะบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังมีการส่งกำลังเจ้าที่ทหารเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ และมีการกวาดล้าง อย่างหนักหน่วงมีการจับกุมอาวุธได้จำนวนมาก นะครับสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นอะไรผมเรียนท่านผู้ชมไว้แต่แรกไง ในประเทศไทยมีคนส่งสัญญาณจะพยายามทำเหตุที่ไม่ดีกับประเทศไทยในต่างประเทศสถานการณ์โลกไม่ปกติ สุดท้ายก็เกิดเหตุระเบิดวินาศกรรมเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์จนได้ และมีคำก่อนหน้านั้นมีคำประกาศเตือน นะครับประกาศเตือนไปในหลายประเทศเลยโดยเฉพาะสหภาพยุโรปว่าอาจจะเกิดการวินาศกรรมในช่วงสิ้นปี และผมเคยยกตัวอย่างเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขึ้นมา ว่าในประเทศไทยก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนั้น ทางเจ้าที่จึงของไทยจึงได้มีการเตรียมพร้อมอย่างหนัก นะครับมั่นคงและไม่ใช่ตั้งรับอย่างที่ผมเรียนตั้งรับไม่ได้ต้องรุกเขาก็เลยออกทำการกวาดล้างและเขายังคงมีมาตรการสำคัญสำคัญอีก สองสาม มาตรการที่ต้องทำ นะครับซึ่งตำรวจสันติบาลก็คงจะเป็นแนวทางที่ดีในการวางมาตรการป้องกันเพราะมิฉะนั้นสถานการณ์ของไทยจะไม่ต่างจากฟิลิปปินส์เลย นะครับเพราะกลุ่มที่ทำลายชาติก็มุ่งมั่นจะทำลายชาติต่อไป กลุ่มที่ปกป้องชาติก็มุ่งมั่นจะปกป้องชาติต่อไป นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรนะฮะมีคนถามผมจากต่างประเทศมาโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษถามมาเยอะเลยในช่วงที่ผ่านมาในกลุ่มไลน์ของพวกเราเนี่ยเราใช้ชื่อกลุ่มไลน์ของหุ้นส่วนนะฮะคือ ไลน์ แอดนะจะมี แอด Vihok News V I H O K N E W S นะแอดไลน์ Vihok News เนี่ย แล้วก็ของ Facebook นะของผมชื่อเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาไปเข้าที่เพจนะฮะกดไลค์ก็เข้าไปเลยนะครับได้ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ปรากฏว่ามี หุ้นส่วนทั้งหลายส่งภาพมากำลังดูนั่งดูผมเนี่ยนะฮะนั่งดู Vihok News เนี่ยจากทั่วโลกเลยส่งมาผมก็ ทีมงานก็ช่วยกัน copy copy แล้วก็โพสต์ไปว่าหุ้นแต่ละประเทศส่งมาไปยังประเทศหนึ่งก็หนาวหนาว ประเทศหนึ่งก็มืดมืดอะไร ก็ส่งมาทั่วฮะโดยเฉพาะสหภาพยุโรปตอนนี้กำลังหนาว กำลังหนาวแล้วถามกลับมาว่า แล้วจะทำยังไงกัน ฮะคนไทยในต่างประเทศจะทำตัวยังไงในสถานการณ์แบบนี้ นะครับหนึ่งเราเห็นแล้วในการปิดตัวของโรงงานของจีนเนี่ย มีการปิดตัว สองแห่งใหญ่ๆนะครับจีนปิดนี่หนาวแล้ว ในออสเตรเลียผมเรียนท่านผู้ชมนะฮะก่อนหน้านั้นถ้าใครยังไม่ได้ติดตามผมบอกแล้วว่าออสเตรเลียกำลังมีปัญหาต้องมีการ กู้เงินนะฮะ ถึงสอง สองหมื่นล้าน นะฮะมาทำการแก้ไขปัญหาธนาคารที่กำลังจะล่ม ในประเทศไทยก็ต้องแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นต่ออายุ เรื่องของทีวีดิจิตอลต่ออายุ วิทยุที่ป้องกันคนตกงานนะครับ แล้วก็ออกมาตรการชอบช่วยชาติแจกเงินฟรีนั่นคือสิ่งที่มาตรการไทยของทำนั่นคือสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจเอาแน่มันเอาใหญ่แน่นะครับ สิ่งที่ตามมาล่ะนะครับ ตอนนี้ นะฮะสมคิด นะฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังเขายังเชื่อว่าเศรษฐกิจดีเขาก็ต้องพูดว่าดีเขาพูดว่าไม่ดีมันก็แปลกเขาต้องบอกว่าดีนะครับไอ้ของจริงเป็นยังไง ก็อย่างที่เห็นนะ บริษัททรูปิด ทีวีของเขาไปทั้งหมดหกช่อง นะครับ วันที่หนึ่งก็ มกราคม สื่อต่างๆนิตยสารปิดตัวไปแล้วกว่า สี่ห้าสิบ แห่งเป็นวารสารนิตยสารเนี่ยปิดตัวไปหมดแล้ว นะครับปิดไปเยอะเลยบางที่อยู่มา สี่ห้าสิบ ปีก็ต้องปิดตัว นะครับหนังสือพิมพ์บ้านเมืองก็ประกาศปิดตัว หลายสำนักกำลังเผชิญกับการขาดทุนอย่างหนัก อย่างหนักเลยผมเรียนท่านผู้ชมอย่างหนักอาจจะต้องมีการปิดตัวอีก นะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์โดยรวมทางเศรษฐกิจโลกแล้ว ไม่ดี คนที่ถามอยู่ต่างประเทศว่าจะทำยังไงอยู่ต่างประเทศจะทำยังไงในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ต้องระวังฮะท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะฮะหุ้นส่วนที่อยู่ต่างประเทศนะ เรียนให้ทราบนะท่านต้องรัดเข็มขัดและต้องท่านต้องระวังอย่าไปจุดจุดที่เป็นอันตรายที่เขาประกาศเป็นจุดเสี่ยงในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนแหล่งรวมคนเยอะๆเพราะคนร้ายมันจะก่อเหตุลักษณะแค่นั้นน่ะ มันจะก่อเหตุตรงนั้นน่ะนั่นหมายความว่าอย่าไปนะครับเพราะถ้าไปเนี่ย สุ่มเสี่ยงที่จะเกิด เหตุเกิดปัญหาขึ้นมาก็แทนที่ว่าจะเป็นปีใหม่ที่มีความสุข ก็ ก็อย่าเลยนะครับ นะอย่าถึงแม้มันจะป้องกันเจ้าที่จะป้องกันขนาดไหนเนี่ยนะครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาล่ะ มันก็พูดยากเหมือนกันนะมันพูดยากเหมือนกันนั่นหมายความว่าสิ่งที่ต้องทำสองสิ่งคนไทยในต่างประเทศเนี่ยฮะหนึ่งอย่าไปแหล่งชุมชนนะแหล่งที่มีคนเยอะๆอย่าไปในช่วงเวลาเนี้ยไม่ปลอดภัย นะครับสอง รัดเข็มขัดให้ดีเพราะสถานการณ์ในสหภาพยุโรปสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย อยู่ในสถานการณ์เดียวกันคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับสามราคาทองนะบอกใครซื้อขายทองนะฮะตอนนี้ทองกำลังขึ้นนะฮะใครจะขายก็จะขายก็คงประมาณสักอีกสักสองสามวันนะ ปีใหม่เสร็จมันไม่เกินวันที่ห้ารีบๆขายทองได้ละถ้าใครจะขายนะส่วนใครจะซื้อรอรอหลังวันที่สิบห้าดาวลงแน่ผมดาวอะ แต่อยู่ที่สถานการณ์ของสงครามนะฮะว่าการต่อสู้เขาจะหนักกันหน่อยสงครามคือสงครามไซเบอร์สงครามเศรษฐกิจสงครามก่อการร้ายแล้วก็สงครามอาวุธมีอยู่สี่สงครามนะฮะมันจะดูมันจะก่อสงครามมันไหน แต่มันไม่จบแต่ทีนี้นั้นเนี่ยมันจะมันจะมันจะจบไม่จบจะชัดไม่ชัดมันจะเกิดก่อนวันที่ยี่สิบมกราคมนั่นหมายว่าสิบห้าอะไรเห็นชัดละว่าหนจะเป็นยังไงแนวทางจะเป็นยังไงข้อต่อระหว่างวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเนี่ย นะครับจะเห็นชัดเรื่องของทองจะเห็นชัดเรื่องสภาวะเศรษฐกิจแต่ผมเชื่อว่าสภาวะเศรษฐกิจผมมั่นใจแหละ ว่าเศรษฐกิจไม่ดี ผมมั่นใจเลยในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองรวมศาสตร์ต่างๆเข้ากันแล้วประมวลเห็นได้ชัดว่าเศรษฐกิจไม่ดีถึงแม้ว่าทรัมป์จะเข้าบริหารนั่นหมายความว่าทำไมทรัมป์เข้าบริหารแล้วเศรษฐกิจไม่ดี ค่าเงินตอนนี้เงินของสหรัฐอเมริกาเงินดอลลาร์แข็ง นะเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองในการตอบโต้ กล่าวหาทรัมป์ว่าทรัมป์เนี่ยนโยบายของทรัมป์ก็เลยทำให้ค่าเงินแข็งทั้งที่บารักโอบามาเป็นคน บริหารประเทศแท้ๆนะมันควรจะคนรับผิดชอบมันไม่ใช่เป็นทรัมป์นี่ทรัมป์ยังไม่ได้บริหารเลยนะไปโทษทรัมป์ได้ไงนะแต่เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองในการที่จะกล่าวหากันนะว่าเข้ามามีอิทธิพลกับค่าของเงินและจอร์จโซรอสก็ชื่ออยู่แล้วพ่อมดทางการเงินสะท้อนให้เห็นว่าเขาเป็นคนคุมตลาดหุ้น เห็นไหมฮะสิ่งนี้เราวางเราเห็นตัวละครเรารู้เลยว่ามันเขาเล่นอะไรกัน นะครับนั่นหมายความว่าคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในแล้วก็ต่างประเทศต้องอย่างรู้สิ่งเหล่านี้นะฮะอย่างรู้สิ่งเหล่านี้ต้องรู้มาตรการสิ่งนี้นี่โลกมันผันแปรและแปรผันและเดินเดินไปเราคนไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ globalization เออโลกาภิวัตน์ต้องรู้ฮะโลกนี้มันแบนทฤษฎีโลกมันแบนคือรับรู้อ่ะอยู่ที่ไหนทั่วโลกอ่ะรู้กันเหมือนกันหมดดูผมในทั่วโลกอ่ะนะครับบาลงบาเลนยังส่งมาเลยอ่ะบอกดูว่าดูได้บาเรลนะฮะเออไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะว่าโลกสื่อสารปัจจุบันมันไปไกลกันขนาดนี้สื่อยุคใหม่ไปไกลขนาดนี้เห็นผมอยู่เมืองไทยเนี่ยยังเห็นอยู่อ่ะเออแต่ว่าท่านอยู่ต่างประเทศอยู่ออสเตรเลียอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่อังกฤษนะฮะอยู่เยอรมันเนี่ยอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเยอะมากชมผมเนี่ยฝรั่งเศสนะฮะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะผมเกิดขึ้นเพราะหุ้นส่วนทุกท่านทุกท่านเนี่ยบอกต่อแชร์ต่อและเล่าต่อ นะครับเอาละ นี่คือเรื่องราวการต่างประเทศซึ่งผูกพันกับพวกเราคนไทยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนประเทศไหนของไทยของโลกเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกันไปหมดแหละนะฮะท่านพลาดไปแต่นิดเดียวไม่ชมไม่ติดตามแต่นิดเดียวหรือว่าไม่ติดตามข่าวนิดเดียว มันหมายถึงอะไรทราบไหมฮะ ชีวิตและทรัพย์สิน ชีวิตคืออะไรชีวิตคือถ้าเขามีเหตุวินาศกรรมขึ้นมาท่านไม่รู้ท่านทะลึ่งไปแล้วมันเกิดระเบิดขึ้นมากับชีวิตท่านก็เรียบร้อยแล้วครอบครัวท่านก็เรียบร้อยนะครับ ทรัพย์สินคืออะไร เสียทรัพย์ขณะเกิดเหตุไม่พอทรัพย์สินขณะที่สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและไม่ดูไม่ศึกษา มันก็จะเสียชีวิตและทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณหุ้นส่วนทุกท่านที่ติดตามมา ครบปีแล้วนะฮะทำมา สามสี่ เดือนสี่เดือนเองอ่ะเออไว้อ่ะชมกันเกือบ หกสิบแปดล้านแล้วอ่ะใครไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่แชร์เพื่อชาติขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ กหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัยมีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล